อันนี้เห็ดทานเห็ดทาน
ได้หรือไม่ได้
อืมเห็ดทานแต่ว่า
ไม่ได้เสียใจ
ไอ้ภาพมาเบิ่ง เพิ่นสิได้มาแล้วเนี่ยเพิ่นสิตัดตีนที่จริงเฮาตัดตีนมาตั้งแต่ เฮาตอนเฮาเก็บอยู่ละ ตัดตีนไว้อย่างน้อยๆก็ให้มันได้ แพร่ขยายพันธุ์อีกไปอีกจักหน่อยนี่ อันนี้ตัดตีนแล้วเรียบร้อยก็มาตัดอีกเทื่อนึงเสร็จแล้วก็มาแช่น้ำเอาเกลือใส่นะเอาเกลือใส่ พอได้ล้างไปแต่ว่าถ้าเป็นล้างเห็ดถ่านนี่ถ้าล้างบ่ดีมันสิหัด นะผู้ใดเคยกินนะ แบบหัดอย่างคักขนาดล้างดีส่วนมากเอาสกอตไบรท์ถู อันนี้ พอล้างประมาณจักน้ำสองน้ำนะเสร็จแล้วอันนี้ก็ อันนี้ได้น้ำน้ำที่สอง อ่า เห็ดถ่านนี่ อาจจะเฮ็ดให้กินแซ่บหนึ่งหนึ่ง จิ้มแจ่วสองต้มนะแต่ว่าถ้าต้มเนี่ยหมายถึงว่าบ่คือกันกับแกงแกงเด้แกงสิตำเครื่องแกงใส่ มีพวกกระพริกกระเทียมนะแต่ว่าถ้าเป็นต้มนี่ ก็จะ ต้มใส่ใบคำอ่อนนะ ใส่ ตะไคร้ต้มน้ำมันซื่อ เสร็จแล้วก็เฮ็ดแจ่วขึ้นมาอีกต่างหาก แล้วก็จะนึ่งจิ้มแจ่วเนี่ยแซ่บแต่ถ้าแกงส่วนมากก็จะบ่ค่อยบ่ค่อยอันนั้นก็แล้วแต่ผู้มักแล้วว่าของแซ่บแล้วแต่ผู้มัก นะเห็ดถ่าน อันนี้เอิ้นเห็ดถ่านใหญ่เห็ดถ่านใหญ่เห็ดถ่านดำแต่มันก็จะมี ดอกคล้ายๆเห็ดถ่านใหญ่คือกันดอกคล้ายๆเห็ดถ่านใหญ่คือกันออกสีขาวๆใบกระดำคือกันแต่ว่าเส้นมันจะบ่ใหญ่อันนั้นบ่เคยกินนะอันนั้นเห็ดบ่เคยกินก็เลย อ่า ส่วนมากส่วนมากเฮาเบื่อนี่เฮาสิไปเก็บเห็ดแบบคล้ายๆเห็ดที่เฮาเคยกินแล้วเฮาเก็บไปกิน นะอันนี้อันนี้ก็ แนะนำให้กินเห็ดที่เฮาเคยกินดีกว่านะ กับอีกวันหนึ่งแบบพาลูกหลานเก็บหรือว่าพาพาคนหูจักไปเก็บเห็ดแต่ว่าคนคนคนนั้นบ่จักเห็ดกินบ่กินนะนะ บัดนี้ผู้จักเห็ดก็ต้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเวลาเฮามาล้าง นะเบิ่งว่าเลือกอีกเทื่อนึงว่าเห็ดอันใดที่เคยเก็บมาแล้วกินได้บ่ได้เคยกินบ่เคยกิน นะอันนี้เห็นได้ได้ยินเด้อเห็ดข่าหรือว่าเห็ดเห็ดเห็ดยางบ่เคยกินแต่ว่าเขาเจ้าว่ากินได้บ่ทันได้ลองเบิ่ง <laughs> กินไปนำขุดดินฝังไปพร้อมนะ <laughs> อันนี้เห็ดถ่านอันนี้ปานอันนี้เห็ดเห็ดถ่านเลือดอันตัวนี้เห็ดถ่านเลือด อันนี้เห็ดถ่านเลือด <laughs> เห็ดถ่านเลือดเห็ดถ่านเลือดก็จะเส้นหน่อยกว่าเห็ดถ่านใหญ่แต่ว่าเห็ดถ่านเลือดนี่สังเกตดูที่มันมันก็จะมี สีเวลาเราเก็บมาหรือว่ารูปมันจะออกเป็นสีแดงๆมันจะมีอีกเห็ดถ่านเหมือนกันกับเห็ดถ่านเลือด แต่ว่าเวลาเราลูบแล้วมันจะบ่แดง มันจะบ่แดง มันจะบ่แดงเกิดอยู่แถวเดียวกันกับเห็ดถ่านเลือดเหตุฉะนั้นการเก็บนี่ก็ต้องระวัง อย่างมากๆว่ามันคือการระฟาดไปหมด <laughs> เด็กม่นผ่าเลยดิ อ่ะ ฝากไว้ผู้ใดอยาก ก็มาหาเก็บเอาเด้อ